สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนาน วันนี้ก็ จะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment ของ FC BARCELONA นะครับ จะมาเปิดเอาเอโต้กันนะครับ เพราะว่า ชาบี้กับปูโยมีแล้วนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็แต่ละแพ็คมี ใครกันบ้าง ไปดูแพ็คแรกกันดีกว่าครับ FC BARCELONA นะครับ ไปดูครับ 3 ตัวมีใครบ้างนี่นะครับ มีเอโต้ตัวนี้อยากได้มากๆเลย แล้วก็ปูโยนะ ตัวนี้มีแล้วครับ แต่ว่าคนละอันนะ <laughs> แล้วก็ชาบี้นะ ตัวนี้มีแล้วครับใช้อยู่ แล้วก็ไปดูแพ็คต่อไปครับเวอร์ไว ไม่เปิดนะครับแพ็คนี้เพราะไม่มีใครที่อยากได้เท่าไหร่ แต่ว่าจะมาดูนะครับมีคิมมิช แล้วก็รามอส วานได แล้วก็คราสโก ตัวต่อไปก็ซีแยกนะครับ พวกตัวล่างๆผมไม่ค่อยรู้จักนะนี่อย่างตัวนี้ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วย แต่ว่าจะมาดูเฉยๆนะ โอริเวล่าของโรม่าเหรอ นี่นะครับอันนี้ของนาโปลี ตัวต่อไปก็ อาแจ็คเล่นแบ็คด้วย แบ็คขวานะครับตัวนี้ของเกาหลีนะจากลีกฝรั่งเศสนะ ต่อไปไปดูแพ็คที่เขาแจกฟรีกันดีกว่าครับผม Iconic Moment นะ นี่นะครับแต่ละตัว ขอแค่ไม่ใช่ 3 ตัวสุดท้ายก็โอเคแล้ว <laughs> แล้วก็แต่ตัวที่อยากได้ก็มีนะนี่ครับฟอร์ลันนะตัวที่อยากได้มากๆเพราะไม่มี แล้วก็แบ็คแฮมตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกันครับ ตัวต่อไปก็นี่ครับ แบ็คซ้ายครับ ตัวนี้เปิดไม่เคยได้นะตอนเปิดแพ็คบาเยิร์นก็ไม่เคยได้เลย ไป มาเริ่มเปิด แพ็คนี้กันเลยดีกว่าครับ มาดูครับว่าของฟรีจะได้ใครไป จะเป็นใครครับผม ไม่ได้ซีเรียสมากนะเพราะของฟรีแต่ก็อยากได้นะ <laughs> ใครเอ่ย อุ้ยผมทองฟอร์ลันเปล่าใช่ไหม อุ้ยใช่ครับฟอร์ลัน มาตัวที่อยากได้นะครับแค่เปิดก็เริ่ม แค่เริ่มเปิดก็ดีแล้วนะครับ นี่นะครับฟอร์ลันสเต็ป90 แพ็คฟรีได้ตัวที่อยากได้แต่ไม่รู้ว่า แพ็คที่เปิดด้วยทองจะได้ตัวที่อยากได้ไหม <laughs> ต่อไปเราไปเปิดของบาซ่ากันบ้างดีกว่านะครับ ก่อนเปิดขอดูอีกสักรอบนะครับ เอาฤกษ์เอาชัย <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ นี่นะครับ 3 ตัวนี้ชาบี้ ปูโย แล้วก็ เอโต้นะครับผม อยากได้นะ iconic อะแต่ว่าไม่อยากได้ชาบี้เพราะว่า มีแล้วนะครับ ปูโยเอาได้นะ เพราะว่ามันคนละอันกันนะครับผม นี่ครับ ขอทำ trick นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ไปครับ มาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ ไป จะได้ใครครับมา โอ้โห เริ่มเปิดมาก็ สีขาวมาเลยครับ โอ้โห เบอร์2บาร์เซโลนาเดสแน่นอนครับ 100% stat 80 ไปเริ่มกันต่อเลยดีกว่า มา พืบ สีขาวมาแต่ไกลเลยนะครับ สเปน ใครอีกเท้าซ้ายด้วย โอ้โห เบอร์15นะครับ กองหลังชัวร์ลองเล่ ตอนนี้เราเปิดไป2รอบแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ 1,400 ทองแสดงว่าเราจะเปิดทั้งหมด 16 ครั้งนะครับ ไปดูอีก 14 ครั้งกันเลยดีกว่า ไป โอ้โห สีขาวมาแต่ไกลเลย ขาวล้วนๆเลยครับ 3 รอบของเรา ฝรั่งเศส silver skip ดีกว่า ใครก็ไม่รู้นะครับ ไปกันต่อดีกว่า ไป สีขาวอีกแล้ว โอ้โห ประเทศอะไรเนี่ย ไม่มี อุ้ย อาเกโร่ พอ skip มากลายเป็นอาเกโร่ 87 ไปต่อเลยครับ มาสีชมพู โอ้โห ไม่ออกครับ ยังไม่ออกนะครับ สีขาวอีกแล้ว หรือว่าอาเกโร่อีกรอบเหรอ อุ้ย โกใครไม่รู้นะ ใครอ่ะ คอยมาดูดีกว่านะ 85 ใครกันเนี่ย ฟรีเอเจนต์ ไปกันต่อดีกว่าครับผม ไป มา มานะครับ แต่ไม่ใช่สีชมพู มาสีขาว สเปน โซเลเหรอ 83 ไปกันต่อดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลา จะได้ไม่ต้องลุ้นนาน ไปเลย สีชมพูออกไหม ก็ยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้เหลือ 900 ทองแล้วด้วย ฝรั่งเศส โอ้โห silver ขอดูหน้าดูตาหน่อยนะ ตัวนี้ ใครก็ไม่รู้นะ ไปกันต่อเลยครับ ไป ยาวๆ ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ได้เลยนะครับ สเปน เฮ้ย เท้าซ้าย อย่าบอกนะว่าลองเล่ มาตามที่บอกเลยครับ ไปกันต่อแล้วครับ เรื่อยๆยาวๆครับ มา สีชมพู ออกไหม ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ฝรั่ง เอ้ย อังกฤษ ใครโอ้ silver <laughs> สคริปต์ ใครดอกหนอ ไปต่อกันเลยนะครับ เหลือ 7 ครั้งสุดท้ายแล้ว ไป let's go ฮึบ โอ้โห ตอนนี้เสียงเริ่มสิ้นหวังแล้วนะครับ อังกฤษ เบอร์ 24 เชลซีนี่ ใช่ไหม เจมส์ โอ้ย เหลือ 6 ครั้งแล้วอ่ะ มาครับ 6 ครั้งสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าไป เฮ้ย ในที่สุดก็โผล่มาแล้ว มาดูกันครับว่าจะได้ใคร มา เอโต้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่น่าใช่นะทรงนี้ ใครอะ อิเนสตา เอ้ย ไม่ใช่ ชาบี้ ชาบี้พูดผิดนะครับ ชาบี้นะครับ พอออกตัวแรกก็ เป็นตัวที่มีแล้วนะครับ ชาบี้ โอ้โห เสียดายจัง ไปกันที่ตัวต่อไปกันดีกว่าครับ ไป ออกไหม ไป ฮึบ สีขาวมาอีกแล้ว ดูทรงแล้วครับ น่าจะตัวเดียวและตัวที่มีแล้วด้วย ใครอะเบอร์ 19 ฟอรันตอเลส ไปครับ 4 ครั้งสุดท้าย let's go มา จงออก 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 จงออกมา ฮึบ ออกไม่พักเลยนะ สีขาวเนี่ย ออกไม่พักเลยนะ โอ้โห เบอร์ 11 ใครไม่รู้นะครับ สคริปต์ เหลือ 3 ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ไปดูว่าเราจะได้กันไหม เหลือ 390 ทองแล้ว ไปครับ ก็ยังไม่มานะครับ โอ้ย อังกฤษ ดูทรงแล้วน่าจะได้ตัวเดียว ไปเปิด 2 ครั้งสุดท้ายดีกว่าครับ ตอนนี้ได้ไปแล้ว 1 ตัว ไม่รู้จะออกอีกไหม ไปครับครั้งสุดท้าย เอ้ย 2 ครั้งสุดท้าย let's go ฮึบ เฮ้ย ใคร มาครับ ใครก็ได้นะครับ แต่ขอแค่ไม่ใช่ชาบี้ มา ใครเอ่ย อย่าบอกนะว่า โอ้โห ได้ชาบี้ครับ โอ้ย ได้ชาบี้ มีแล้วนะครับ รวมเป็นตัวที่ 3 แล้วนะ ถ้ารวมกับอันเก่าด้วย เปิดได้ไป 2 ตัวแล้ววันนี้ มา 100 ทองสุดท้าย เฮ้ย ไม่รู้จะได้ไหมครับ มาลุ้นกันครับผม ตอนนี้ท้อมาก ไปครับ 100 ทองสุดท้าย เฮ้ย ใคร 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 ขอแค่ไม่ใช่ชาบี้ ไม่เอานะ 3 ตัวน่ะ ใครเอ่ย เฮ้ย รองเท้าสีส้มไม่ใช่แล้ว 100% เอโต้แน่นอนครับผม มาแล้ว มาแล้ว เอโต้ ในที่สุดก็ออกมาสักที รอมานานแล้วครับ 93 ครับ ซามูเอล เอโต้ เฮ้ย ดีใจจัด ไปดูนักเตะที่เราเปิดได้กันดีกว่าครับผม ตอนนี้ ยิ้มเลยครับ ยิ้ม มาดูว่าไหน อยู่ไหนเอ่ย 93 นะสเต็ป ไหน นี่ครับผม เอโต้ ซามูเอล เอโต้ สเต็ป 93 ต่อไปไปดูอีก 2 ตัว นี่ <laughs> ชาบี้ที่เปิดได้วันนี้ 2 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ไปดูแพ็คฟรีที่เราเปิดได้นี่ครับ ฟอรัน ก็โอเคนะครับ ถือว่าก็คุ้มอยู่นะ ไม่ได้เปิดแค่ 1,600 นะ ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับผม ครับผม วันนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับการเปิดแพ็ค Iconic Moment ของบาร์เซโลนา ไว้รับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ